เป็นการทดลองครั้งแรกนะครับในการกางเต็นท์ในห้องคอนโด ตอนนี้ก็ประมาณ
โอเค
18 องศานะครับ เราอยู่กันที่ บนดอยน่านนะครับ
แล้วเฮ้ยเธอเขาเห็นดาวตกอะเมื่อกี้
เฮียนี่แม่งดาวตกว่ะไอ้เฮียดาวตก อ่ะสรุปเลยสุดท้ายนะเอาบอกตามตรงเลยไหมมันก็
ห้องดังดังข้างใน
อ้าว
โดดีดงละดีโด
โดดีดงเต้นมาตรงดงดงดง
ดีดงละมันเต้นบ่ตรงละลงโทลงทงเต้นโดดีดง
โดดีดง
มาเห็นหน้ามนหาลังเถือกกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีดงสวัสดีค่ะ
อ่ะ สวัสดีครับผม สวัสดี MB Official ทุกคนนะครับ คือวันนี้อยากจะมาเล่าอะไรให้ฟังคือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่าอากาศหนาวอ่ะก็เลยอยากจะไปเที่ยวกันนะครับ มีแผนว่าเราจะไปเที่ยวกันก็เลยกะว่าจะหุยเธอเอ้ยไอ้เหี้ย
ไปกันเลย
คุยก่อนไม่ใช่ ตอนแรกว่าก็คือตอนแรกจะไปพอเรามาเตรียมตัวเตรียมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าทีมงานแต่ละคนก็คือมันไม่สามารถแผนล่วงหน้าได้พูดเลยเราอยากไปน่านนะครับผม
ใช่แล้วทีนี้มันเต็มคือช่อง
แล้วมันเต็ม
ก็คือเนี่ยเมื่อกี้ทักแชทไปที่พักกี่ที่ก็แม่งเต็มหมดเลยอ่ะ
เนี่ย เต็มหมดเลยนะครับวันนี้
ให้ดู
แต่ละที่ที่เดี๋ยวขึ้นให้ดูแต่ที่นะตึง
ตึก นี่
ตึง
นี่นี่เนี่ย
ตึง ตึงเต็มหมด
เขาบอกไปว่างกุมภานู่น
ก็เลยไปกุมภานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับเดี๋ยวเราเจอกุมภาก็เลยแบบว่าเราเตรียมตัวมาแล้วเตรียมของมาแล้วมีเต็นท์แล้ว
ไกลเกิน เยอะ ใช่
เราไม่ได้ไปก็เลยอยากจะคิดอะไรแผลงๆอยากจะเปลี่ยนแบบว่าคอนโดเราห้องเราเนี้ยให้เป็นยอดดอยไปเลยแล้วก็กางเต็นท์แม่งในห้องอ่ะ
ยา
ไม่ถ้าไม่ต่อต้านก็เข้าร่วมเลย
หมดแล้ว
สนุกเว้ยเราจะทำห้องนี้นะฮะให้เป็นยอดดอยให้เหมือนที่สุดนะครับเท่าที่จะเหมือนได้ให้บรรยากาศดีที่สุด
แล้วจะทำได้ไหมไปดู
ไปดูนะครับเรามาดูว่าสิ่งที่เราเตรียมไปนะฮะตั้งใจจะไปเที่ยวนะครับผม จริงๆมันมีเยอะกว่านี้แต่คือมันเป็นพวกเสื้อผ้าเราก็เอาออกไปแล้วเพราะว่ามันไม่ได้ไปแล้วก็เลยเอาออกเหลือแค่พวกเต็นท์ซึ่งเต็นท์นะครับก็บอกเลยว่าของทุกอย่างคือเรายืมมานะครับอย่างเต็นท์นี่ก็ยืมแม่มาเปยเลยว่าไม่เคยกางมาก่อนเราก็ต้องหาจุดกางเต็นท์ก่อนนี่จุดกางเต็นท์หลายคนรู้บึ้ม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 
อย่างเงี้ย คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เขารู้กันจ้าคนตัดยังรู้เลยฮะ เอาไงต่อ
เดี๋ยวเขาไปช่วยกางมา
อยากได้ยินคำนี้แหละเป็นการทดลองครั้งแรกนะครับในการกางเต็นท์ในห้องคอนโดเรามาดูว่าการกางเต็นท์บนดอยทิพย์ที่คอนโดเนี่ยจะรอดไหมแล้วก็จะได้ feeling เหมือนที่บนดอยจริงไหมถ้าเกิดผมทำได้นะผมขายแฟรนไชส์นี้เลยนะแล้วทุกคนไม่ต้องไปดอยแล้วว่าอยู่ในคอนโดก็พอผมตั้งชื่อว่าโปรเจกต์นี้ว่าโปรเจกต์คอนดอยแล้วกันครับ
เออ คืออะไรวะ
จากคอนโดไงเป็นคอนดอย
เหรอ โอเค
โอเคกางเต็นท์ครับแล้วก็อยากจะบอกนะครับว่าห้องนี้คือค่อนข้างของเยอะมากนะครับเฉพาะกีตาร์เอาอันนี้ไม่ได้อวดนะไม่ได้อวดเลยกี่ตัวนะครับเนี่ยเรียงเอาตึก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 นะฮะก็มีอยู่2คนนะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีกีตาร์เยอะไปทำไมนะฮะมือก็มีอยู่แค่นี้แล้วข้างหลังฮะนี่อีกหนึ่งตัวนะครับมันไม่เหมือนกันหรือไงนะฮะถามว่าของใครของกูครับ อะไรอะ
เต็นท์
ทำไมอะ
ไม่มีอะไรแค่นี้แหละอยากกรี๊ดเฉย
เพื่ออะไรนะครับหลายคนก็จะคิดคำนี้เหมือนผมว่าเพื่ออะไรในการกรีดก็สวัสดีน้องทิวด้วยนะครับคลิปนี้จะเป็นน้องทิวคนตัดคนใหม่นะฮะผมก็คาดหวังว่าน้องคนนี้จะตัดได้แบบว่ายอดวิว 20,000 30,000 เลยเราไม่ห่วงเราไม่เกี่ยวคอนเทนต์นะช่องเราเกี่ยวคนตัด
ๆทีเธอพูดอยู่นั่น
ไป
มันเริ่มจากไงก่อนนะไม่เคยกางเต็นท์เลยอ่ะ
งั้นชนมือ
เคยแต่กาง
นั่นกลาง
ล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวเอ้ยตัดออกด้วยนะเธอตัดออกด้วย
นั่นกลาง ไม่ตัดแค่เสียงออกแต่ดูปากเอากลาง โอเคไม่ปกติผมก็ไม่กางเหมือนกันผมก็อาศัยแบบว่าเดินนัวเนียอยู่รอบๆเต็นท์แล้วให้เพื่อนแม่งกางอ่ะตัวแรกก็คือเราจะต้องมาเขาเรียกว่าอะไรเหมือนรองพื้นอะรู้จักรองพื้นปะ
รู้จัก
เอาไว้ใช้ทำอะไร
ฐานะ
เนี่ย <laughs> ไม่ใช่รองพื้นคือแบบรองแบบรองตรงเต็นท์อะรองพื้นหญ้าอ่ะมาดูหน่อยหัวในท้าย
เนี่ยมันน่าจะเป็นทางเข้ากลิ่นเต็นท์เลยอ่ะ
โอเคกินเต็นท์ก็เต็นท์เต็นท์ก็ต้องกินเต็นท์คืออะไรวะหรือนี่คือผ้าปูวะ
เนี่ยแล้วตอนที่เราจะไปคือเราก็ไม่ได้ศึกษากันก่อน
กะโดนหน้างานเนี่ยก็ยืมเข้ามาต้องมีพวกใส่แคมป์ด่ากูโง่แล้วตอนเนี้ยต้องมีแบบไอ้ควายอะไรสักอย่างอะไม่รู้อะรู้สึกได้ว่าโดนด่าแต่ก็ ทำไมอะก็พึ่งกลางปะวะ
เนี่ย
ตอนลูกเสือก็อู้ปะวะ เออก็สาวมันสวยอะเนี่ยรีมันดีอะทำไงได้อะโอเค
โอเค เอาทำเองแล้วกัน
เฮ้ยช่วยหน่อยแล้ว
นี่ครับ เฮ้ยเขาหล่ออ่ะ ไม่ชมแล้ว <laughs> ชมแล้วแม่งเหลิง
เดี๋ยวเราปรับเดี๋ยวเปลี่ยนอุณหภูมิห้องก่อนครับ ตอนนี้นะครับเราก็ประมาณ18องศาแล้ว แล้วก็ภูมิหนาวๆ
เฮ้ยเขามีพอเพิ่ม18องศา
เดี๋ยวนะนี่ไปแค่น่านนะ
ไปน่าน
มึงไปไหนเนี่ย
<laughs> ก็ไป
มึงไปเมืองนอกหรือเปล่ามันเยอะไปเปล่า
ไม่เยอะเอาพอนี้เอานี้เลย
สาบานไปน่านแต่งแบบนี้
อย่างนี้
เราขาดอะไรวะตอนนี้มีเต็นท์แล้วครับเดี๋ยวเราจะสร้าง
บทมึงจะบิ้วก็บิ้วเลยอะที่รัก
บรรยากาศอย่างแรกนะครับ เราลองเปลี่ยนแบบว่านี่คือมันเป็นมูดแบบว่ายังแบบสว่างอยู่ซึ่งเวลาจริงๆแล้วมันไม่สว่างแบบนี้ อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยมันเหมือนอยู่แบบในป่าหรืออะไร
คนโลกเหนือ
feel มันจะเป็นสีอย่างนี้ไหม
จริงเหรอป่าสีฟ้าเหรอ
จะเอาเสียงพูเหรอเปิดผับเลยไหม
โอ้โหอยู่ไหนเนี่ยอยู่เทคเหรอโอ้ โห
ไปไปไป
เพลงเลยมีแต่ แต่ทั้งเพลงตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มได้ละ พี่ว่าแม่ง feel มันต้องอยู่ไหนดีวะ ตอนนี้ก็ประมาณ
โอเค
18 องศานะครับเราอยู่กันที่ บนดอยน่านนะครับแล้วก็
แล้วก็เป็นเวลา5 ทุ่มด้วยกางเต็นท์1 ชั่วโมง
เวลา 5 ทุ่ม
งั้นทำอะไรต่อ
ตอนนี้เราก็ได้ที่พักแล้วเดี๋ยวเราหาอะไรกินดีกว่า
ใช่
อยู่บนดอยต้องทำอะไร
ของ คล้ายๆพวกแนวหมูหมูไหมเอามาย่างเอามาอะไร
แนวหมูหมูหมูข้อแนวพิซซ่าไหม
โอเคสั่งเลย11 12
ถุยแนวหมูก็เป็นพวกแบบคล้ายๆหมูทะ
ใช่ใช่
นะแต่เราตอนนี้เราก็ มีกระทะมีหมู ก็หมูกระทะบนกระทะจริงๆเลย
ก็เดี๋ยวเอามันมากางตั้งตรงนี้เลยแล้วทำตรงนี้
นะได้เดี๋ยวก็ทำตรงนี้แล้วก็มาทำตรงนี้เลยไป
เขาดัดจริตนิดหนึ่งไม่ได้เลยเหรอ
นะได้จริตนิดนึงมาได้เลยล่ะนะครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เป็นเวลากำลังจะเที่ยงคืนนะครับอุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ18องศาเซลเซียสนะครับเรา เดี๋ยวเราจะเตรียมรับประทานอาหารเนี่ยละ ตอนนี้อ่ะบรรยากาศประมาณนี้ดูสังเกตไหมฮะว่าตรงนี้จะเหลือนะครับผมมันยังมีความเป็นแบบห้องเราอยู่ เราแก้ปัญหานะครับผม
เราอยากไปน่านเราต้องทำไง ช่วย อันนี้นี่คือนี่เราอยู่สปันกันแล้วนะ
สปันเหรอ อยู่ไหนก็ได้นะบอกคนตัดนะคือมึงทำให้กูแบบอยู่บนดอยอ่ะมึงไปทำเอาแล้วกันตรงเนี้ย
ยังไม่พอ
กูว่ามึงเก่ง
ยังไม่พอเรามีซาวมาด้วย
โอเค
เฮ้ย
ดีนะ
ได้ยินเหมือนอยู่ข้างหลังเราเลยจิ้งหรีดอะ
อ่ะบรรยากาศได้ละโอเค
ตอนที่เราอะขับมอไซค์ผ่านดอยผ่านอะไรขึ้นมานะแวะซื้อของนี่พวกมามงมาม่าพวกนี้นี่
อะไรนี่เราเตรียมจากกรุงเทพ
อย่าเพิ่งไปบอกเขาสิขอแบบขออินแป๊บนึง
แล้วตอนอินไงเราพกไปไงของจริงอ่ะก็นี่อินอยู่กูอินอยู่เนี่ยก็คือเราพกมาจากกรุงเทพ
ไม่น้องจะเอาบรรยากาศแบบซื้อข้างทาง
แล้วข้างทางมึงมีเหรอเนี่ยคุรุบุตะเนี่ยหมูดำมึงมีเหรอ
โอ้ยงั้นกินเลยแล้วกันเธอจะทำอะไรให้เขากินเขาวันนี้
นี่จะเป็นหมูย่างเนยนะฮะที่เคยทำในคลิปช่องเรามาก่อนสมัยก่อนเราจะทำกันบนดอยวันนี้
คลิปไหนคลิปไหนชื่นขึ้นดิ
คลิปนี้ ง่ายๆเลยก็แค่มีหมูกับเนย
แล้วก็กินได้เลย
กินได้เลย
แล้วคือตอนนี้บรรยากาศอะมันหนาวแบบได้มากทุกคนเพราะว่า
หนาวจริงปกติเราอยู่ในห้องเราปรับ25องศาอยู่แล้วแต่ตอนนี้เราปรับแบบ18องศา
ให้เหมือนอยู่ที่น่านเลย
คือแม่งหนาวแบบแม่งช็อกเลยอ่ะคือแม่งช็อกค่าไฟแน่นอนอ่ะ แล้วก็
ใส่ไข่ใส่ไข่
ใส่ไข่หน่อยขยันร้องนะ
จิ้งหรีดเพิ่งมาพอดีดับไปรอบนึง
ขยันร้องนะ
เอาคุกเลยคุก น่ากินนะ โอ้ my god my god
มาเรามากินกันนะอันนี้ของเขา อุ้ยหนาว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 
อุ้ยมันควันไอมันขึ้นน่ะ
เห มือนดอยเหรอ
ฮะ
เหมือนดอยไหม
เอาเหมือนดอยก็ได้แต่แม่งโคตรใกล้หน้าจัดเลยอะ
เอานี่
โอเค
อร่อย
เอาเขาบ้างเขาบ้างเขาบ้างอุ้ยทุกคนเห็นบรรยากาศข้างหลังไหมแบบมองดูข้างหลังได้
ได้เลยอ่ะคือแม่งจอแม่งเขียวแม่งกินสกรีนเลย
นะ <laughs> นี่ค่ะควันดูควันดิ หืม ดี
ใครที่แบบกินอะไรกันก็มาแชร์นะครับเวลาไปเที่ยวดอยเงี้ยมีเมนูอะไรเด็ดๆเงี้ย ของจิ้มปะ
ได้เอามาดิ เฮ้ยเธอเขาเห็นดาวตกอะเมื่อกี้
หรอ
เออ
โหสวยจังเลยอ่ะ มาน้ำจิ้มเต็มเลย
ทำไมหน้าไม่อินเลยวะนี่อยากกางเต็นท์ตั้งนานอีเวนน่าจะใส่แบบ inner เข้าไปหน่อยว่าวู้เธอ
อ๋อโอเค
เล่นกับเขาหน่อยดิ
เฮียไอ้แม่งดาวตกว่ะไอ้เฮียดาวตก โอ้ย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 อากาศแบบนะมันหนาวแล้วมันเจอแบบของร้อนอะควัน
เนาะ
ไอมันก็ขึ้น เนี่ยดูจากไม่น่าเป็นไอหมูนะ
น่าจะเป็นอะไร
I love you อะ ตั้งแต่วันที่ได้พบเจอก็ไม่มีดอกไม้ใจ
อ่ะ เดี๋ยวฝากคนตัดใส่เพลงนี้แล้วก็ให้คลิปนี้ติดลิขสิทธิ์ไปเลยค่ะ
ใส่ทำไม
ยัง
ใส่ชีสป่ะใส่ชีสป่ะ
โอ้โหซื้อมาเพิ่งจะนึกออกว่าใส่
โอ้ยใช่ไหมมึงซื้อหมามึงจะใส่อ่ะเดี๋ยวกูจะใส่นะนี่ไงมึงใส่ชีสมึงใส่หน้ามึงนะ
อย่ามาล้อ
อย่ามาล้อ
คุณเหนื่อยแล้วไงพอแล้วพอแล้วเยอะเกินใส่เป็นผัดกะเพราเลย
คุณเนอร์ ใส่เหมือนผัดกะเพราเลย
นี่ค่ะทุกคนบอกเลยว่า
อะไรอ่ะ
โดนกระทะ
โดนท่านไหนอ่ะไปจับเลย
น้องของว่าจะจับหูแต่ไปโดนขอบอ่ะ
จับไงก็เนี่ยผูมันอยู่นี่
เขาไปจับตรงคอไง
คือไปจับงี้
เออจับใกล้ไปหน่อยอ่ะ
รู้จักควายป่ะ เนี่ยมันเดินแถวนี้แหละบนยอดดอยอ่ะมันมีควายอยู่จริง
เนี่ย เล่ นกูอีกแล้ว
ๆจริงบนดอยมีควายได้นะท่านผู้ชมคือแบบบางคนแบบมันมีควายหรือเปล่าอ่ะมีใช่ไหมกล้องบนมี
ค่ะ ตัดเอาไปเลย
ท่านผู้ชมต่อไข่นะครับ
เอาเลยเร็ว
ตั้งแต่วันที่ได้พบเจอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่จะงามที่งามลอยทับจ้า
ว้าว
เอ๊อุ่นๆร้อนๆเลยนะนี่จุ่มน้ำจิ้มนะครับไม่จุ่มน้ำจิ้มนะฮะอยากจะรีวิวนะครับเป็นหมูบนดอยนะครับผมเป็นหมูดำบนดอยนะครับเดี๋ยวเราจะกินให้ดูนะฮะนี่นะครับลงน้ำจิ้มไปแล้วนะฮะลงแล้วครับผมอันนี้เราจะ เอานะฮะผมนี่นะครับเรา ลงน้ำจิ้มไปแล้วนะฮะมันหมูดำนะฮะเดี๋ยวเราจะกินกันเลยนะครับ3 2 1 MB Official นะ อะไรวะ
เอา
อยากจะขำก็ขำกินอะไรกินกระชายไปปะเนี่ย ต่อไปนะฮะเมนูยอดฮิตบนดอยนะครับก็คือมาม่าร้อนๆนะครับ
เราเคยไปดอยอินทนนท์กันใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วตอนนั้นมัน8 องศาเรากินมาม่าเหมือนกัน
โอ้โหแม่งโคตรฟินนะครับแม่งแบบเป็นอะไรที่แบบ
ใช่ ตอนนี้นะคะเรามีมาม่าแล้วใช่ไหมแล้วเราก็ต้องทำการต้มน้ำ
ต้มน้ำนะครับสไตล์บนดอยเราก็ต้องต้มน้ำกัน
เอาน้ำมา อ่ะโอเคเริ่มจากเธอก่อนเลย
โวยวายอะไรเธอเต็นท์ข้างๆเขานอนแล้ว
ค่อยเติมเพิ่ม ขอโทษค่ะ
พี่ขอโทษนะพี่แฟนผมเมาขอโทษอะไรนะเอาเรื่องเหรอก็ได้มึงลองงั้นอยู่กูไปต่อยมึงไอ้สัตว์เฮ้ยพี่แม่งมาว่ะก็ได้มาดิไม่ใช่เข็มก็เจอได้อะ
นี่ ก่อน
ตั้งแต่วันที่ได้พบเจอตอนนี้ผมก็ลง story ไปแล้วนะครับว่าผมอยู่น่านนะครับ ยอดดอยครับ หนาวๆกินอะไรร้อนๆเฉียบ
เหมือนอยู่ เด้อ
โคตรเด็ดอ่ะ
เชื่ออะไรก่อน อะไรเอาอะไรคืออะไร
<laughs> เปล่าวันนี้ให้ดูหมอไปชิวไปตามนะคนนี้โคตรแจ่ม
นี่คือมาม่าณสปันน่านเนี่
นี
ย่แต่ถ้าเอาตามจริงอันนี้พูดแบบจริงๆไม่แกงนะ
พูดจริงพูดจริง
ตอนที่เราขึ้นดอยอ่ะ
เออ
ของกินหายากมากแล้วมาม่าเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรมีค่า
แลเป็นของแล
ใช่
เข้าปากแล้วนึกถึงนิทานกระต่ายกับเต่าเคยฟังปะ
มันทำไม
ก็คือ
คือกระต่ายไปฉกเต่าอย่างเงี้ยหรอ
มันมีกระต่ายอะด้วยความที่กระต่ายมันวิ่งไวเว้ย แม่งเขาคิดว่าตัวมันเก่งที่สุดแล้วเนี่ยกระต่ายมันก็ไปท้าเต่าว่าเฮ้ยเต่าเอางี้ไหมถ้าเกิดมึงวิ่งชนะกูอะแครอทอะทั้งสวนมึงเอาไปเลยนะเว้ยเต่าเลยตอบไปว่ากูไม่แดกแครอท ไอ้เหี้ยกระต่ายแม่งโง่ไอ้เหี้ยเต่าแดกผักบุ้ง
แล้วคืออะไรคือวางมาม่าแล้วคืออะไร
หนาวอะเขาบอกว่าหนาวเนี้ยเกาะใครหนาวไหมกอดกัน ตั้งแต่วันที่ได้พบ เรากินไปไหวเขาเอากีตาร์มาเล่นเนี่ย นะ I just wanna
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่โน5 6 7แม่แก้มเป็นวันและเดินอยู่บนหาดทรายนั้นลูกสาวไผคือแก้งามแท้ลาหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอบอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโต๊ะตามตรงองลงมงลงและว่าแม่นางสาวไทยถ้าได้แต่งงานฝันอยากจะมีลูกชายคงหล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละโนลูกบ่รอแค้นเป็น for I บ่ no no Baby I love you หัวใจ I มันเรียกร้อง ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงละดีโด
อ้าว โดดีดงแล้วมาเต้นมาตรงดงโตลงทง
ดีดงละมันเต้นบ่ตรงละลงเทาะลงทงเต้นโดดีดง
โดดีดง
มาเห็นหน้ามนหาลังเถือกกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดง
อ่ะโดดีดงดีโด
ดีโด ดีดงละละมันเต้นบ่ตรงละลงเทาะลงทงเต้นโดดีดง
ดีดง เต้นมาโต ลงโต๊ะลงทง โดดิดง
ดีโดดีดงหาลังเถือกกะมงเทงโมเทงมงเทงโมเทงมง
อ่ะต่อไปเรามาว่ากันเรื่องโอวัลตินนะครับผมเมื่อกี้เป็นหมูกระทะไปแล้วจำลองไปแล้วแล้วก็เป็น มาม่าไปแล้วต่อไปก็จะเป็นโอวัลตินก่อนนอนกันก่อนนอนก็กินโอวัลตินกันเหรอ
คือเราอะยังไม่ได้คำนวณนะว่าทริปเนี้ย <laughs> ทำไมไอ้เหี้ยเนี่ยคลิปนี้กูพูดไม่ชัดสักทีคือจะบอกว่าเขาอะยังไม่ได้คำนวณค่าใช้จ่ายทั้งหมดของทริปนี้นะว่าเราอะใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่
คำนวณอะไร ต้องคำนวณด้วยเหรอ
ต้องคำนวณ
จริงๆนะทั้งหมดเนี่ยเป็นคำนวณค่าไฟดีกว่า
<laughs> แต่เขาว่ายังไงก็คุ้มจริงๆเพราะว่าการได้แบบจัดทริปที่แบบเหมือนไปสปันน่านอะไรเงี้ยมันแบบเฮ้ยมันอินนะ
อันนี้ก็คือได้แค่บริเวณเต็นท์นะคือว่าวิวก็เนี่ยนั่งแม่งมองประตู <laughs>
มองอะหันได้แค่ซ้าย
คือได้ถ้าในเต็นท์เนี่ยหลับตาเนี่ยเฮ้ยได้นะกลิ่นแบบกลิ่นเต็นท์กลิ่นอะไรพวกนี้แม่งได้อยู่แล้วก็เหมือนเป็นแบบไปบนดอยที่แม่งไม่มีลมอ่ะแต่แม่งหนาวแต่ถ้าออกมาก็แล้วแต่คนตัดต่อละแม่งตัดกูไปไหนไม่รู้แม่งให้กูกางเต็นท์อวกาศเปล่าก็ไม่รู้
คือเขาพาเราไปรัฐสภา
ให้กูไปกางเต็นท์ในสภาอีก
นี่นะคะทุกคน นี่ เธอสมดังเลยปะ
พี่ทางงั้นไม่ได้พี่แบบสตาร์ทตั้งแต่ไกลๆเลย
อ่ะกิจกรรมที่เราทำวันนี้ระยะเวลา5ชั่วโมงแต่4 ทุ่มถึงตี 2บอกเลยว่าเริ่มกางเต็นท์ตั้งแต่ที่สปันเป็นไง feedback feel เป็นไง
สิ่งที่ได้เลยนะคือแม่งได้กลิ่นเต็นท์ได้ความแบบนั่งแบบว่าเจ็บตูดนั่งเหมือนอยู่ในป่าและอากาศเย็นเย็นจริงเพราะว่าแม่งปรับแอร์แบบสุดอะ
อาหารที่เราเตรียมมานั้น
ได้เพราะความ
มาม่า
มาม่าได้หมูย่างเนยได้สรุปเลยสุดท้ายนะมันก็เอาบอกตามตรงเลยไหมไม่เหมือนเหี้ยอะไรเลย นะครับผมก็สำหรับใครที่จะไปเที่ยวไหนนะฮะเราก็ถือโอกาสอวยพรทุกท่านเลยนะครับให้ไปเที่ยวกันอย่างมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ทั้งปีใหม่เขาดาวแล้วก็ลามไปถึงปี64 65 66เลยแค่คิดฟันก่อนไหมนะครับผมก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะเที่ยวให้สนุกนะครับมีสติในการเดินทางนะครับผมขับรถขับลาก็ระมัดระวังกันนะฮะสำหรับใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับผมอยากให้เราทำอะไรอยากให้เราแบบว่าไปที่ไหนอะไรไงก็มาพูดคุยกันได้เราอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับ
บายบาย
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใจที่จะ
ได้พบเธอก็ไม่มีดอก
ไอ้เหี้ยแม่งคนอาลาดานที่จะอีสันไอ้ดาที่สวยงาม